สวัสดีครับ วันนี้ผมมี LS หนึ่งสองห้า ตัวใหม่นะครับ ตัวดี เครื่องเดิมๆนะครับ แต่งภายนอกก็โอเคครับ ดูสวย อาร์มใหม่โช้คใหม่คาบูเอ็นโปร โดยรวมถือว่าสวยครับ วิ่งไกลสบายครับ ไฟท้ายไฟหน้าออกนะครับ ไฟเลี้ยวต้องไปใส่เองนะครับ ไฟเลี้ยวไม่มีให้ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ มีเล่มโอนนะครับผม ก็ราคาเปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ถ้าสนใจยังไงก็ชักแชทนะครับที่ Facebook ออสซิ่งทะลุฟอยนะครับ หรือโทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า แปด เก้า สี่ สอง หก นะครับผม ขอบคุณครับ